ล่าสุดนะครับบาสตี้เน็ตไอดอลชื่อดังนะครับโพสต์สตอรี่รัวๆเลยนะครับว่าถูกการ์ดร้านดังนะครับย่าน RCA ลากออกมาจากหน้าร้านนะครับหลังมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยบอกตัวเองว่าเป็นประธานาธิบดี แล้วถามบาสตี้ว่าเธอเป็นใคร ล่าสุดนะครับบาสตี้ก็เลยเดือดนะครับก็เลยพิมพ์โพสต์สตอรี่ยาว สรุปกูโดนด่าก่อน แต่กูโดนการ์ดลากออกมา และจะเอากูออก บอกว่าถ้าจะมีเรื่องเนี่ยก็จะลากกูออกมา แต่ไม่ลากอีกฝั่งที่มีเรื่องกับกูออกมาแต่แรก และชี้หน้าด่ากูก่อน เพราะเขาบอกว่าเขาเป็นประธานาธิบดี ก็เลยลากกูออกมาคนเดียว แบบนี้ก็ได้เหรอ แต่ไม่ลากมันออกมา มาบอกว่าเขากลับไปแล้ว แล้วมาให้กูอยู่ข้างนอกคนเดียว ไม่พากูเข้าไปอีกก่อนที่วันนี้นะครับบาร์ตี้เนี่ยก็ออกมาโพสต์คลิปนะครับเล่าว่าสรุปแล้วตำรวจมาพรุ่งนี้ที่ร้านแล้วจะมาเคลียร์กับการ์ดและทางร้านที่มาต่อว่า และไอ้ส่วนคนนั้นที่บอกว่าเป็นประธานาธิบดีมีจริงไหม ส่วนบาร์ตี้เนี่ยแค่อยากรู้ว่าเขาคนนั้นเนี่ยใช่ประธานาธิบดีจริงไหม เรื่องมันยังไง จนผับปิดเนี่ยให้หนูเรียกตำรวจมา สุดท้ายก็ไม่มีใครคุยกับตำรวจ มาอีกหนึ่งเน็ตไอดอลชื่อดังนะครับอย่างเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะนะครับล่าสุดเนี่ยได้มีการโพสต์ผ่านทาง Facebook ว่าถ้าเพชรทำร้ายตัวเองถึงชีวิตตอน 4:30 เพราะโดนด่าโดนสาปมาเป็น10 ปี จะมีใครพูดถึงเพชรไหมคะ กูคิดว่าคงไม่มีงานนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับเพราะเพชรตอบเองด้วย แต่เชื่อว่านะครับถ้าถึงวันนั้นจริงๆเนี่ยก็คงมีหลายคนนะครับพูดถึงเพชร เพราะเราสังเกตได้ว่าก่อนหน้านี้ไม่ว่าเพชรจะเคลื่อนไหวยังไงทำอะไรเป็นข่าวตลอดเลย ทุกคนจับตามองมากนะครับ